คณะเกศทิพย์ ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุโดยวิสันต์ สุวรรณจิตร เรื่องราวของหญิงสาวที่มีนามว่ากำไล เธอต้องต่อสู้และฝ่าฟันอุปสรรคนานัปการ ชีวิตที่มีทั้งสุขและทุกข์ของเธอจะเป็นเช่นไร มาร่วมติดตามชีวิตของเธอได้ในกำไลมาศ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม และรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาตีสามถึงตีสี่ ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เริ่มตอนแรกวันพุธที่ หก เมษายนนี้